ไปเบิงอีกหนึ่งงานดีๆครับที่ได้จัดขึ้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนั่นก็คือท่านศูนย์บริการวิชาการที่ 6 อุบลราชธานีครับจัดกิจกรรมถ่ายทอดเผยแพร่สาธิตและจัดแสดงนิทรรศการองค์ความรู้ด้านพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2569 ภายใต้หัวข้อฮักบ้านเฮาสืบฮอยปณิธานสานพลังงานสะอาดสู่ Net Zero ยั่งยืนครับ ที่ศูนย์บริการวิชาการที่ 6 อุบลราชธานี อำเภอสำโรง จังหวัดอุบลราชธานี ว่าที่ร้อยตรีกรกฎประเสริฐวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดกิจกรรมการถ่ายทอดเผยแผ่สาธิตและจัดแสดงนิทรรศการองค์ความรู้ด้านพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2569 ภายใต้หัวข้อฮักบ้านเฮาสืบฮอยปณิธานสานพลังงานสะอาดสู่ Net Zero ยั่งยืนโดยมีนายประกอบเอี่ยมสะอาดครับผู้อำนวยการกองถ่ายทอดและเผยแพร่เทคโนโลยีกรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานกระทรวงพลังงานนางใจทิพย์ภาษีผลนายอำเภอสำโรงพร้อมด้วยผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐภาคีเครือข่ายด้านพลังงานและประชาชนโดยรอบจำนวนประมาณ 250 คนครับ
เป้าหมายในเทื่อนี้เองค่ะก็เพื่อเป็นการถ่ายทอดและเผยแพร่เทคโนโลยีด้านพลังงานที่เป็นประโยชน์ ตลอดจนการจัดแสดงนวัตกรรมผลวิจัย และก็ผลิตภัณฑ์ที่เกิดความร่วมมือจากกลุ่มเครือข่ายที่เข้าร่วมโครงการ และก็กลุ่มเครือข่ายที่บูรณาการร่วมกันในเขตพื้นที่รับผิดชอบของศูนย์ นอกจากนี้ค่ะยังเป็นการให้หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนสถาบันการศึกษาและประชาชนทั่วไปในพื้นที่ได้รับทราบถึงข้อมูลความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีพลังงานทดแทนรวมถึงการอนุรักษ์พลังงานอีกทั้งยังเป็นการเปิดโอกาสค่ะให้เข้าเยี่ยมชมนวัตกรรมผลงานวิจัยและผลิตภัณฑ์ของหน่วยงานรวมถึงกลุ่มเครือข่ายค่ะ
กิจกรรมภายในงานนะครับมีการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีกิจกรรมเสวนาด้านพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานการจัดแสดงนิทรรศการของศูนย์บริการวิชาการที่ 6 อุบลราชธานีและจากภาคีเครือข่ายด้านพลังงานการมอบเกียรติบัตรกิจกรรมจับรางวัลมอบโชคใหญ่กิจกรรมการนำเสนอผลงานสิ่งประดิษฐ์และผลิตภัณฑ์ของหน่วยงานต่างๆกิจกรรม Open House กับเปิดบ้านพลังงาน 69 นอกจากนี้ครับภายในงานก็มีกิจกรรมช็อปชิมจากร้านค้าวิสาหกิจชุมชนพลังงานกิจกรรมการแสดงดนตรีและกิจกรรมแจกของมือสองสภาพดีให้กับผู้ที่ต้องการเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากครับตามแนวทางความยั่งยืนต่อไปครับ